สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอนำท่านผู้ชมครับกับในช่วงของ Sport Tonight ครับประจำวันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2567 อยู่ผมครับจุชุติ้งครับแล้วก็พี่ดำอนุชสำหรับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของสมาคมกีฬา แล้วก็วาระของสมาคมกีฬา โดยเฉพาะเรื่องของการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งทุกปีนะครับเมื่อถึงเวลามันจะมีการปรับเปลี่ยนครับในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยภายใต้สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมกีฬาจังหวัดแห่งประเทศไทยรวมถึงบอร์ดกีฬาอาชีพนะครับซึ่งเป็นทั้ง สมาคมกีฬาอาชีพที่มีกำหนดขึ้นนะครับที่สามารถที่จะนะครับนั่งเป็นผู้บริหารนะครับบอร์ด กีฬานะครับการกีฬาของประเทศไทยนะครับก็คือบอร์ดอาชีพนะครับซึ่งจะคอยดูแลเรื่องของงบประมาณแผ่นดินซึ่งในช่วงของ2วันที่ผ่านมาเป็นบอร์ดใหญ่เนื่องจากว่าบอร์ดนี้เนี่ยเป็นบอร์ดที่มีความสำคัญมากนะครับบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งมีทางท่านรองนายกรัฐมนตรีครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องของกีฬานั้นเป็นประธานบอร์ดในขณะที่ทางท่านรัฐมนตรีบอยคุณสรวงศ์เทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานั้นก็เป็นรองประธานนะครับแล้วก็มีทางท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนั้นเป็นเลขานุการนะครับซึ่ง มีการคัดเลือกสรร สมาคมกีฬา โดยมีผู้แทนนะครับ เข้ามาสมัครซึ่งในผู้แทนสมัครของสมาคมกีฬาเพื่อเข้าเป็นบอร์ดใหญ่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี้ย
ใช่ครับ
มีคนเดียวพี่ดำ ใช่ไหมฮะก็คือ
ใช่ครับ
รองศาสตราจารย์ดร.ชาญชัยสุขสุวรรณ
เดี๋ยวเราไปอีกคลิปนะครับเป็นคลิปของนี่ครับ
ไปดูอันนี้นะครับซึ่งเป็นการเลือกตั้งบอร์ดใหญ่ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่ง
ที่บอร์ดใหญ่ที่ลงท้ายคำว่าแห่งประเทศไทย
บอร์ด ใช่นะครับก็ปรากฏว่านะครับมีการสมัครนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ชาญชัยสุขสุวรรณ
นี่แหละครับคนที่
นะครับลงสมัครเลือกตั้งซึ่ง
ใช่ครับ
มีทาง ผู้ที่จะเข้ามาดูนะครับหรือเข้ามาเป็นประธานนะครับก็เป็นปลัด
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เข้ามาในเป็นสักขีพยาน นะครับในการ
ครับก็คือคุณวนิดาพันธ์สะอาด
ใช่ครับใช่
นะครับ นี่ก็เป็นคณะกรรมการที่คอยตรวจสอบนะครับว่าสมาคมกีฬาที่ มีคำชื่อว่าแห่งประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งหมด 95 สมาคมกีฬาด้วยกันแต่มีสิทธิ์เนี่ยเพียงแค่
ใช่ครับ
80 สมาคมกีฬา
อีก 15 สมาคมหลายคนสงสัยเอ๊ะแล้วอีก15 สมาคมหายไปไหนทำไมถึงไม่มา
ครับ
15 สมาคมนั้นเป็นอยู่ระหว่างการจดทะเบียนเพราะว่าแล้วก็บางสมาคม ได้หมดวาระของนายกสมาคมอยู่ในช่วงของการรับรองของการกีฬาแห่งประเทศไทยอีก
ครับ
15 สมาคมเลยถึงให้เหลือจาก 95 เหลือ 80 สมาคมที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงในครั้งนี้
โดยเฉพาะนี่ครับก็เป็นหีบก็คือมีเหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไปของประเทศเรานะครับไม่ว่าเลือกตั้งสสเลือกตั้งอะไรก็ตามก็มีทั้งหีบแล้วก็มี
ใช่ครับ
ผู้ที่มีสิทธิ์ลงนะครับนี่ก็มีทางท่านพลเอกเพิ่มศักดิ์
พวงสาโรจน์
นะครับเป็นท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
ก็มีคุณณรมนศิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาเน็ตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ร่วมมีคุณสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
คุณสุกีสุภาวดีกุลนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยคุณสันติโหลทองนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับก็เดินทางมาร่วมกันนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยที่บอกว่ามีทั้งหมด 80 สมาคม
ครับ
แต่สุดท้ายก็คือมาร่วมลงเสียงกันจริงๆเนี่ย 40 สมาคมกีฬา
40 ใช่ครับอีก 40 นั้นก็ตีเป็นบัตรเสียไปเลยกึบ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 เป็นบัตร
นะครับ ก็คือไม่ ก็คือก็ถือว่าไม่
ไม่มี
ได้มาลงสิทธิ์อันนี้นี่คือคุณวนิดา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
พันสะอาดครับรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานนะครับ
ถูกต้องครับ
ดำเนินการในการ เลือกตั้งครั้งนี้นะครับนี่ก็คุณสันติโหลทองนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็น
พิทักษ์
พิทักษ์ท่านนาวากาศเอกพิทักษ์
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น
คาปิตะ
อยู่สมาคมกีฬายูสูมาให้กำลังใจนายก
โอ้โห ใช่ถูกต้องครับเพื่อนรัก
นะก็ท่านนายกสมาคมนะครับนี่เทหีบแล้วนะฮะนี่ครับ40 เสียงก็ลงให้กับทางท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉัตรชัยสุขสุวรรณท่านนายกสมาคมกีฬายูสูแห่งประเทศไทย
100%
100%
40 เสียงมา40 คน 40 เสียง
ครับนี่ครับแม่
เต็มเต็มไม่มีบัตรเสียด้วย
ดีใจกับนายกแก้วด้วยนะครับก็ท่านก็ทำตำแหน่งเป็นผู้ช่วยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัย
<laughs> รังสิต
รังสิตด้วยแล้วก็เป็นประธานบอร์ดเทคนิคของกกมท.คือคณะมหาวิทยาลัยทบวงมหาวิทยาลัยนะครับก็คอยกำกับดูแลเรื่องของมารายการกีฬาแห่งชาติ
ใช่ครับ แห่งประเทศไทย ถูกต้องครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณวุฒินะครับแล้วก็เหมาะสมละท่านในความรู้สึกผมก็คือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่มีความเหมาะสม
โอ้โห
นะครับเป็นเลือดใหม่ นะครับที่สามารถที่จะนะครับก้าวเข้ามาแล้วก็นี่ถือว่าเป็นสมัยที่2ของ
ใช่ ของนายกแก้ว
ทาง นายกแก้วนะดร.ชันชัยสุขสุวรรณนะครับที่ได้ดำรงตำแหน่งนะครับในฐานะกรรมการบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยนี่คือบอร์ดใหญ่นะ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าใช่เป็นบอร์ดที่ควบคุมดูแลทางด้านของการกีฬาประเทศไทยด้วย
ถูกไหม ใช่ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโผการ โยกย้ายหรือโผเรื่องของตำแหน่งนี่ทางท่านนายกสมาคม นะครับ
คุณสุนทรจารุมน
คุณสุนทรจารุมนก็มาร่วมด้วยมีทางท่านพลตำรวจตรีนิธิ
ใช่ครับ
นี่คุณณฤมลศิริวัฒน์
ใช่ครับ
นะครับซึ่งหลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งเนี่ยดร.ชันชัยสุขสุวรรณเนี่ยก็บอกว่าขอบคุณนะครับกับ
อ่า
บรรดาท่านนายกสมาคมกีฬาต่างๆ
ใช่ครับ
ที่มาลงเสียงให้กับตัวเอง40เสียงเนี่ยนะครับก็ขอยืนยันครับว่าการเข้ามาดำรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ย จะต้องทำงานเพื่อวงการกีฬาอย่างเต็มที่
อืม
และสุดความสามารถ
ใช่ครับ
เพื่อนำกีฬาและสมาคมกีฬาให้สร้างผลงานระดับชาติให้เป็นที่ประจักษ์
ครับ
และเป็นที่ยอมรับของทุกชาติในระดับสากลตลอดการรับผิดชอบที่มีอยู่
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ อันนี้คุณชนินนะฮะ จารุเบกษา นี่ก็เป็น
โอ้โห
ทีมงานที่ปรึกษาของทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
โอ้โหคนนี้อยู่ในวงการกีฬามาอย่างยาวนาน
และ นะก็เป็นลูกชายของท่านนั่นไง พลอากาศเอก
อ่า
นายกสมาคมกีฬาจักรยาน
ใช่ครับ
นะ
จันทุเบกษาเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้ทางท่านพลเอกรณชัยนี่เป็นนายกสมาคมเทคบอล
โอ้โหคนนี้
นะนี่ก็มาให้กำลังใจก็อย่างที่ผมบอกคือตอนนี้ การที่ทาง นายกแก้วเข้าไปนั่งเป็นบอร์ดตรงนี้ มันจะมีสิทธิ์และมีเสียงอีกเยอะก็คือ การที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็จะมีการพิจารณามีการเสนอหรืออะไรเนี่ยที่เมื่อรองผู้ว่าเกษียณไป ตำแหน่งผอ.ฝ่ายที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกยกมาในบอร์ดใหญ่
อ่าใช่ครับ
นะครับซึ่งบอร์ดใหญ่ที่ผมบอกก็คือว่าก็มีทางท่าน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกเป็นประธานบอร์ดนะครับแล้วก็มีทางท่านรัฐมนตรีบอยเป็นรองประธานบอร์ดนะครับท่าน
เป็นประธานบอร์ด ใช่ครับ ใช่ครับคุณสรวงศ์เทียนทอง
สรวงศ์เทียนทอง ตรงนี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนไปอ่ะนี่ก็ขอแสดงความดีกับดร.ชันชัยสุขสุวรรณ
อีกหนึ่งรางวัลนะของดร.ชันชัยสุขสุวรรณ
เดี๋ยว
ในเรื่องของที่ได้พระราชทานนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งชาติด้านการบริหารประจำปี 2567 นะครับให้กับทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยสุขสุวรรณด้วยในฐานะที่เป็นคนของกีฬาที่อุทิศเวลาแล้วก็ความสามารถอย่างเต็มกำลังเพื่อนำพาวงการกีฬาสู่จุดสูงสุดของสากลถือว่าดร.ชาญชัยนี้ ยิ่งกว่าถูกหวยลอตเตอรี่อีกด้วย
นะครับก็ขอแสดงความดีนะครับนั่นก็คือเรื่องของบอร์ดใหญ่เดี๋ยวเรามาดูวันนี้มีการเลือกตั้งบอร์ดของอาชีพ
นะครับ ใช่ครับ โอ้ยใช่ครับต่อเนื่อง
นะวันนี้มีเลือกตั้งของบอร์ดอาชีพนะครับช่วงเวลา 13 นาฬิกาซึ่งทางผมกับพี่ดำก็เดินทางไปร่วมนะครับซึ่ง
ใช่ครับ
ครั้งนี้จากเดิมเนี่ยมีการลงสมัคร2ท่าน
อ่ะ
นะครับท่านหนึ่งก็เป็นสมาคม e-sport
ใช่ครับ
อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ชื่อ e-sport เดี๋ยวก่อนนะผมขอดูหน่อยเพราะว่า
ใช่
e-sport มันมี2สมาคมครับ
โอ้โหมีใช่ครับ
คือมี e-sport ไทยโป
กับอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย
นะครับแล้วก็ e-sport แห่งประเทศไทยซึ่ง e-sport แห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นคุณสันติโหลทอง
ใช่ครับ
นะครับเป็นนายกสมาคมนะครับ ซึ่งทางผู้แทนจากสมาคม e-sport ไทยโปเนี่ย
ครับ
ซึ่งวันนี้จะต้องเปิดตัวเนี่ยก็ทำจดหมายขอถอนตัวก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ปล่อยให้ทางท่านพุทธิรัตน์รัตนกุล เสรีเรืองฤทธิ์เนี่ยท่านนายกสมาคมราชยานยนต์แห่งประเทศหรือรยสทเนี่ยหรือบิ๊กปั้นเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
นะครับที่ลงสมัครเนี่ยในนามเบอร์2เนี่ย
ครับ
ลงทำการแข่งขันนะครับเปลี่ยนแค่ท่านเดียว โดยการเลือกตั้งก็อยู่ที่เดิมเหมือนกับทางท่าน นายกแก้ว
ใช่ครับอยู่ที่ชั้นโถง ชั้นล่างของอาคารเฉลิมพระเกียรติ 25 ชั้นการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
ครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบอร์ดหนึ่งนะครับคือบอร์ดกีฬาอาชีพ
ย่อลงมาใช่ไหม
ใช่ย่อลงมาก็จะดูแลเรื่องของกีฬาอาชีพที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกำกับดูแลอยู่
ครับ
ซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด22สมาคมนะ
ครับ
แล้วก็ มี14สมาคมหลักๆเนี่ย นะครับ
22 สมาคมเดี๋ยวผมไล่เรียงไปทีละสมาคมอันนี้คือคุณสันติโหลทองจากสมาคมกีฬาอีสปอร์ตใช่ครับ
นี่ e-sport นะครับ
ก็ มี 22 สมาคมมีสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพอาวุโสไทยสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี
อันนี้ก็ทางท่านนายกอนันต์เนี่ยเดินตามหลังท่านสันติ นะครับนี่ท่านนายกมาด้วย
ใช่ครับสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย
ครับ
สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพไทยสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีไทย
ครับ
สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
นี่มาละนี่ทางคนผู้สมัครนี่บิ๊กปั้นครับคุณพิธิรัตน์รัตนกุลเส
ใช่ อ๋อรยสท
รีเรืองฤทธิ์ ใช่ที่ลงสมัครนะครับ
ใช่ครับสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬาเทนนิสลีกอาวุโสอาชีพ
ครับ
สมาคมกีฬาบาสเกตบอลอาชีพไทย
นี่ไงมาแล้วไงท่านนิพนธ์ นะครับ
นี่นิพนธ์ชวลิตมนเทียน
ก็ล งมาเลือกตั้งด้วยแล้วก็ลงคะแนนสิทธิ์เสียงด้วยนะครับ
ใช่ครับ สมาคมกีฬาบาสเกตบอลอาชีพไทยสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับท่านนิพนธ์สมาคมกีฬาบาสเกตบอล3คนอาชีพไทย
ครับ อันนั้นก็คือ3 คูณ 3ล่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยหรือว่ารยสท
ก็ นี่ไงทางท่าน นายกสมาคมท่านธงชัยวงศ์สวรรค์
ใช่ครับ
ครับก็ไปด้วย
สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานไปแล้วก็สมาคมราชยานยนต์แห่งประเทศไทยในพระบ
ก็
รมราชูปถัมภ์
คนลงสมัครในหลักทางบิ๊กปั้นนะครับ
ใช่ครับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
คุณพิจิรัตน์ ครับ
สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยใครนะ
คุณสุนทรจารุมน
คุณสุนทร ใช่ครับที่เราเห็นเมื่อกี้
ก็มาลงด้วยนะครับก็
ใช่ครับ
ทางคุณสุนทรจารุมนก็ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะครับ
ครับแล้วก็สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยรวมถึงคนเสื้อสีน้ำตาลคนนี้ครับสมาคมกีฬาอีสปอร์ตไทยโปรครับ
นะครับนี่ก็คือ 22 คนที่มีสิทธิ์มีเสียงครับซึ่ง วันนี้เนี่ยนะครับก็เปิดกว้างนะครับเนี่ยนี่ครับมาแล้วครับทางท่าน
คุณสุนทรจารุมน
สุนทรจารุมนนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะแล้วก็นี่ก็ทางนายกสมาคมบาสเกตบอล นะครับอาชีพไทยนะครับ
ใช่ครับ
ก็มาลงคะแนนเสียงก็ถือว่าทุกคนก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างเต็มที่นะครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงคึกคักนะคึกคักในระดับหนึ่ง
ก็คึกคัก แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ซึ่งก็ดูเห็นบรรยากาศก็เนี่ยนี่ก็รู้แล้วเราก็มาแสดงความดีกับทางบิ๊กปั้นละคุณพุทธิรัตน์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์
เนี่ย ใช่ครับ นี่แหละครับคือวงการกีฬาจะรักกันอย่างนี้ครับมีอะไรก็จะปรึกษาพูดคุยกันปรึกษากัน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วไม่เครียด ทุกคนคือพี่คือน้องกัน
นะครับนี่
คือเดี๋ยวใครจะได้อะไรยังไงเดี๋ยวช่วงสองเนี่ยเราจะมา
เดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อนะครับก็เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ
ใช่ครับ
กลับมาพบกันในช่วงที่2ครับไปดูช่วงการสนับสนุนของเรานะครับ กรรมการบริหารสมาคมนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของบอร์ดกีฬาอาชีพของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเมื่อกี้เราคุยไปแล้วนะครับมีหลากหลายสโมสรที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับทางคุณปั้นนะครับหรือบิ๊กปั้นคุณพิธิรัตน์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ย
บทอาชีพใช่ครับ
จากทั้งหมด 22 นะครับเดินทางมา
ใช่
10 พี่ดำ
ก็ถือว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยมาครึ่งหนึ่ง
นะครับ ใช่ ก็มา 10 ก็ถือว่าโอเคนะครับ
นี่แหละครับ
โดย 10 เนี่ยมี 9 สมาคมกีฬาที่เลือกคุณพิธิรัตน์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์จำนวน 9 เสียงส่วน1เสียงก็ไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ส่งผลให้ทางคุณพิธิรัตน์รัตนกุล
ใช่ครับ ครับ ครับ
เสรีเรืองฤทธิ์ครับได้ดำรงตำแหน่งกรรมการกีฬาอาชีพประเภทผู้แทนสมาคมกีฬาอาชีพบอร์ดกีฬาอาชีพเป็นสมัยแรกนะครับตามระเบียบจะต้องรักษาตำแหน่งเป็นเวลา 3 ปีแต่เนื่องจากนายพิธิรัตน์เหลืออายุบริหารงานนายกสมาคมราชยนต์กีฬานะครับอีก 2 ปีจึงทำให้ได้นั่งตำแหน่งกรรมการกีฬาอาชีพประเภทผู้แทนสมาคมกีฬาจนถึงปี 2569 ตามวาระของนายกสมาคม
ครับ
หลังจากที่ได้แล้วเป็นยังไง บิ๊กปั้นว่ายังไง
คุณพุทธิรัตน์ก็บอกว่าก็ตามธรรมเนียมเลยครับกล่าวขอบคุณ นายกสมาคมกีฬาที่ให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจตนเองเข้ามาเลือกให้ตนเองนั้นนั่งเป็นกรรมการกีฬาอาชีพประเภทผู้แทนสมาคมกีฬาอาชีพหรือว่าบอร์ดกีฬาอาชีพ นอกจากนี้ก็ยังบอกอีกว่าหลังจากนี้ในระยะเวลา3วันเนี่ยก็จะต้องดูนะครับท่าที หากไม่มีการประท้วงในวันที่7ธันวาคมนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะนำรายชื่อของตนเองนั้นเสนอต่อนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
เพื่อเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการส่วนตัวนั้นพร้อมทำงานร่วมกับบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทย
ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับดูภาพเมื่อสักครู่นิดหนึ่งครับก็มีเข้าไปในห้องเนี่ยนะครับ
เนี่ยครับ
ก็มีทางท่านคุณสุนทร ยานมน
ใช่ครับ
นะครับที่นั่งกลางในไทยแดงเนี่ยนะครับก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็เป็นหนึ่งในคะแนนเสียงของผู้ที่มีสิทธิ์ในเรื่องของการเลือกของบอร์ดอาชีพนะครับก็ไปพูดคุยกับคุณทางนี่แหละคุณปั้นนะครับคุณพิธิรัตน์แล้วก็ทางคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ท่านนายกสมาคมกีฬาบาสเกตบอลอาชีพ
ใช่ ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็คุณปองนะครับอดีตบอร์ดกีฬาอาชีพ5 สมัย
โอ้ โหนานมาก
นะครับก็พูดคุยกันก็ดูแล้วแนวทางก็คือ จะต้องวางแนวทางกันอย่างไรแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ คงจะฝากทางคุณสุนทร ยานบลในฐานะที่ปรึกษา
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยไปพูดคุยกับทางท่านอีกทีว่า
ท่านสรวงศ์เทียนทองนะ
จะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะให้กีฬาอาชีพของเราเนี่ยเดินทางไปใน
ครับ เดินหน้าไปได้อย่างรุ่ล่วง
ถูกทิศถูกทางนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังมีปัญหาหลายๆอย่างโดย
ใช่ครับ โดยเฉพาะเงินกองทุนใช่ไหม
เฉพาะเงินกองทุนที่ให้มาเนี่ยสำหรับ กีฬาอาชีพเนี่ย500 ล้านเนี่ยแต่จริงๆเนี่ย เงินมันใช้เพียงแค่350 ล้านอีก150 ล้านมันหายไปไหน
หายไปไหน
อันนี้มันจะต้องตอบโจทย์แล้วก็เลยเป็นปัญหาที่จะให้ทางท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีคุณสุนทร ยานมนเนี่ยรับทราบนะครับบางประเด็นเพราะว่าท่านก็อยู่หนึ่งในนั้นอ่ะหนึ่งในสมาคมกีฬาที่ เงินมันหายหลุดออกไป
สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าได้ประมาณปีหนึ่งได้ประมาณ7 ล้านตอนนี้เหลือ3 ล้าน
โอ้หายไป
มันหายไป4 ล้าน
4 ล้านหายไปไหน
มันหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้อง ท่านคงจะไปพูดคุยกันแล้วก็วันนี้เห็นบอกว่าบ่าย 3 โมงไปพบกันทางรัฐมนตรีด้วยนะ
รัฐมนตรีใช่ครับ
มีการประชุมนะครับยังไงก็เชื่อว่านะครับหลังจากที่ทางคุณพฤติรัตน์รัตนกุลเนี่ยเสรีเรืองฤทธิ์นะครับได้ รับเลือกตำแหน่งนะครับเป็นผู้แทนสมาคมกีฬาอาชีพและบอร์ดกีฬาอาชีพเนี่ยในฐานะนายกสมาคม
อ่า
ราชยานยนต์หรือรยสทเนี่ยซึ่งก่อตั้งมาเกือบ100
ใช่ครับ
ปีแล้วนะ
โอ้โห
สมาคมนี้ก็คือคุณปั้นเนี่ยมาแทนคุณสนธยาคุณปลื้มพี่ดำ
ครับ
ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคนแรก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาใช่ครับใช่ครับ
นะก็มาทำหน้าที่นะครับก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยครับก็จะมีการขับเคลื่อนพอไปพร้อมๆกับเพราะอยู่กลุ่มเดียวกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาญชัยสุขสุวรรณด้วยบอร์ดใหญ่ด้วย
อ๋อ ใช่ครับท่านบอร์ดกกทใช่ครับ
นะครับท่านนายกแก้ว ก็คงจะต้องมีการปรึกษาและพูดคุย ซึ่งกันและกันนะครับ ก็เชื่อว่าทางท่านที่ปรึกษาเนี่ยนะคุณสุนทรยานวลเนี่ยน่าจะได้ข้อมูลดีๆนะครับไปพูดคุยกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับสรวงศ์นะครับ
ใช่ครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะแก้ไขในช่วงของมิติในช่วง 2-3 ปีเนี้ยที่ยังดำรงนะครับในการนั่งบอร์ดกีฬาอาชีพ
ใช่ครับ
จะทำให้กีฬาอาชีพนะครับ มันแข็งแกร่งแล้วก็ได้เงินตาม วัตถุประสงค์ตาม เรียกเงินไม่หายอ่ะเอาง่ายๆใช่ใช่
นี่คือหัวระใหญ่ตรงนั้นเลยเนี่ยนี่บอร์ดแก้ว
นี่คุณใช่
นายกรองศาสตราจารย์ชาญชัยสุขสุวรรณ
ครับ
นะครับ
ก็เชื่อว่าก็ อย่างน้อยในวันนี้เราก็ได้ผู้ที่มีคุณวุฒินะครับ แล้วก็ มีความรู้จริงๆทางด้านเรื่องของกีฬาอาชีพนะครับ เพราะว่าคุณ
ใช่ครับ
พุทธิรัตน์เนี่ยนะครับ ก็เป็นอดีตนักแข่งรถ
ครับ
ด้วยนะครับ ก็คงจะนะครับ ใช้ในความรู้ความสามารถของตัวเองในฐานะนายกรยสทพัฒนาวงการกีฬาอาชีพของไทยให้ก้าวไกล นะครับ อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือคุณ
คุณนิพนธ์นะครับท่านนายกสมาคมกีฬาบาสเกตบอล
นิพนธ์จงวิมลเทียน ใช่ครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่มีโอกาสนะครับที่นั่นเพราะว่าท่านก็ให้โจทย์ทางบิ๊กปั้นไปเหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
ว่าเนี่ยเพราะว่าบาสจริงเนี่ยมันก็เป็นกีฬาอาชีพหนึ่งที่มีนักกีฬาแล้วก็มีทีมอาชีพ
ครับ
แข่งขันอยู่นะครับ แต่ว่างบมันหายทุกคนอ่ะ ใน 14 15 ธันวาคมเนี่ยงบหายหมดแม้กระทั่งคุณสันติเหลาทองอ่ะ
หายโดนตัดหมดโดนตัดหมด
ก็บอกหายเหมือนกันก็บอกว่า 15 ล้านได้อยู่ 5 ล้านหายไป 10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย โอ้โห
เดี๋ยวคงจะต้องมาพิจารณากันนี่คือส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วก็บอร์ดของกีฬาอาชีพนะครับที่เรานำมาเสนอกันครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ
ครับ
Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้ว วันนี้ผมจุ้ยชุตตี้ครับแล้วก็พี่ดำมนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ